สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวแดนเนรมิตนะคะ เขามีจัดงานนะคะ มีงานเป็นแบบตลาดนัดนะคะ ขายของด้วยนะคะ ขายของแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะคะ เขาจัดแบบใหม่แล้วนะคะ มีของขายเต็มพื้นที่เลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ ขายของเยอะมากเลยนะคะ คนก็เยอะนะคะ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ รถไฟฟ้า <laughs> คนเยอะมากเลย เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะคะ
ตามสบายนะเดี๋ยวจะเดินตามตูด
ทางนี้ก็มีเวทีคอนเสิร์ตนะคะ เนี่ยเวทีคอนเสิร์ตอยู่ทางนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้นะคะ เวทีคอนเสิร์ต โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะ คนเขามารอดูคอนเสิร์ตนะคะ คนเยอะจริง โอ้ คนเยอะ เยอะมากกว่าคราวที่แล้วอีกนะคะ เราพาไปดูเวทีใกล้ๆนะคะ มีเวทีคอนเสิร์ตนะคะ มีคนไปจองที่นั่ง นั่งชมคอนเสิร์ต หน้าเวทีนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย พาไปดูชิงช้าสวรรค์นะคะ เขาก็มีขาย เครื่องใช้นะคะ เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย โอ้ชิงช้าสวรรค์นะคะ ชิงช้าสวรรค์ คนเยอะมากเลยนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆ พาเดินไปชมไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่แดนเนรมิตนะคะ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ อุ้ยตรงนี้เขามีอะไรคอนเสิร์ต โอ้ มีซูเปอร์แมนนะคะ แบทแมน แบทแมน มียำ20 บาทนะคะเนี่ยยำ20 บาท โอ้ คนเยอะมากเลย ร้านใหญ่มากเลยนะคะ ยำ20 บาทคนเต็มร้านเลยค่ะ พาเดินชม รอบนะคะโอ้ <laughs> คนเยอะมากเลย ไม่รู้เสียงเพลง เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ขนมขนมร้านขนมนะคะ ร้านขนม ร้านขายของกินก็เยอะนะคะเนี่ยร้านขนม คนเยอะมากเลย นี่อะไร อันนี้ร้านเห็ดย่างนะคะ เห็ดยักษ์ ร้านเห็ดย่าง
หนูอยากให้คุณยาย
เห็ดใหญ่ๆนะคะ ลูกชิ้นลูกชิ้นอยากกินลูกชิ้น
รับบัตรแล้วก็จ่ายเงินเลยไง
กินลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นกินก่อน